ผมยกจะสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะ มือตอนเช้านะอยู่บ้านก็เลยทำความสะอาดอันนี้น้องเกดเพิ่นเป็นคนเฮ็ด พัดลมเนาะแล้วตอนนี้
มันมากเป็นค่ะแต่เปิดไฟก็
สิไปซื้อที่นอน ให้กับห้องสีชมพูแล้วก็สิไปเบิ่งโซฟานะคะแล้วก็ตอนแรกใช่เด็กน้อยเขาจะมาย้ายอันนี้ ไปไว้ตรงนี้ แต่ว่าเป็นอย่างคือเขาเพิ่งกวาดไปเดี๋ยวนี้เนาะ คงสีโอเค อันนี้ไก่มันควัดขึ้นมานะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็น้องโบเราเพิ่งไปตัดหญ้ามาจ้ะ อยู่รีสอร์ท
เขาเลย
โต๊ะเครื่องแป้งบ่เอา ไปเครื่องแป้งแล้วก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ไปร้านพี่สาวประมาณ1 อาทิตย์แล้วนะคะ ห่อนจนบ่ฮู้ว่าสิฮ้อนเท่าใด น้องเกดแล้วบอกว่า สกลนครติด1 ใน 25ที่ฮ้อนบ่เกด
เป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุดใน
ที่ฮอนที่สุด ในไทย
บ่แม่น
เออไม่ร้อนที่สุด
ฮ้อนที่สุดดอกคือฮ้อน1 ใน 25จักที่เท่าใด
อืม
ที่เท่าใดเกด
บ่ฮู้ว่าที่เท่าใดแต่ติดอะ
คือได้อยู่แล้วไปค่ะฮอดแล้วจ้ะซื้อร้านนี้แหละถ้าบ่มีจังไปน้องผืนน้องใจ
ไม่ใช่จักรยาน
เอาอยู่บ่
ในรถไฟฟ้า
อันนี้เพิ่นซื้อว่าร้านโป่งสวรรค์ค่ะบ่ได้เงินค่ารีวิวดอก ไปนะไก
อยู่จะเข้าไปเลย
เข้าได้แหละ
เขาเลยคันตัวหน่อย
ขับไปเลยจุดเขาไปเลย ของมาเมื่อเช้านี้
นี่บ่ โอ้เต็มเลยนี่10,000ค่ะบ่
พักยายนอนงามยาม
แค่นั้นเลย
เนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาอย่างให้ความสะอาดอันนี้ถ้ามันเปื้อน
อันนี้เป็นหนัง ผ้าชุบน้ำธรรมดาเลยหมาดๆค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นหนังเด้ส่วนนี้จะเป็นผ้า
คือกันบ่ แต่ส่วนมากเป็นหนังในสิทนกว่าแม่นบ่
แต่ว่านั่งมันจะร้อน
แม่นแน่น
โซฟาที่ดีสอง สี่สี ห้าสีกับตัวนี้จะแถมหมอนสามใบ
ใครนั่งก่อนนะ
เนี่ยสีตามหมอนเลย แต่ตัวนั้นจะเป็นแบบสปาโก้ปั๊บหลังเราจะดึงได้แต่ตัวนั้นจะเป็นธรรมดา
อันนี้บ่ค่อยอ่อน
นอนอยู่ยาย
นั่นล่ะ
นอนเลยนอนเลย นอนเลย
จะว่ามันเหมาะกับข่อยบ่
เหมาะเจ้ากี
ข่อยสิติดแอร์นำได้บัดนี้ <laughs> ข่อยย้าน
แต่ว่าโซฟานั่งผ้าจะสบายกว่านั่ง
โซฟาข่อยอันนี้ ได้หมดนี้เลยฮะ
ใช่
แม่นมันจะได้แบบนี้
เอาออกเลยสีม่วงหันยาย
15,000นะ
ลดได้เท่าใดนี่
15,000ราคาโปรโมชั่นเหรอ
15,000ได้10,000ได้อยู่บัดนี้
ได้ สปริงถูกที่สุด ถ้าบางคนมักสปริงก็จะเป็นสปริงถูกแล้วก็จะเป็นสปริงถูกกันแต่มันก็แข็งได้โอเคเลยแหละ
ดีบ่ดีบ่
อืม ใส่อยู่ได้2-3 ปีได้ย้อน
ได้อยู่แม่นบ่เพราะโดยส่วนมากเขาก็ออกไวหั้นนะ
ได้ หมอ
2 3 ปีก็คือได้โละมันเก็บบ่ได้หั้นนะ ซื้อเป็นโซฟา10,400 บาทเนาะแล้วก็เป็นเตียงนอน 3,000 เขาลดให้เตียงนอนก็คือเอาไปให้กับห้องสีชมพูนะคะก็ดีก็มีสปริงเนาะรอบนี้เนาะก็อาจสิใช้ได้นานเลยแหละเมืองมาแตงโมโบ
เอาไปใส่ตู้เย็นนะ
อยากกินเอาไปใส่ตู้เย็น
เอาบะ เดี๋ยวขามาก่อน ถวายเพลใส่ ถวายน้ำ มะนะได้อยู่บะ
ไว้นับกับเรา
มากินก๋วยเตี๋ยวบะ เดี๋ยว
จะกินปลาแดกอะติ
กินได้ไหม ขอบคุณค่ะ เออแม่เจ้า
อ้าว
แซ่บได้ ไปกินแรงมาครับคาโจ
เดี๋ยวไอ้พากันว่ามาแล้วขึ้นเลยคล้ายนั่นเลย
หาแนวขายหรอเนาะ
ตีนมักเห็นตีน ตีนบ่ตัดเล็บแฮงมัก ตีนตัดเล็บก็มัก ตีนบ่
แม่เด้อ ใครซื้อโซฟาหน้าตางามเลย
คือกันบ่
เออ
ฮะเลยเฮาเมื่อกี้นี่
น้องไอเก่ง เกด
เฮากำลังบอกว่า
บ่มีแนวคายบ่
มาให้ชิมหน่อยเด้อ
เห็นไอ้บะ
เลขหมู
บ่
กินก่อนเลย
ตอนนี้บ่าย 3
อืม
ทันอยู่มั้ง4 โมงเฮาก็จัด เจ้าจะไปซื้อหยัง
ซื้อแนวอัดตู้เย็นไว้ค่อยเฮ็ดกินข้าวเช้าคุมื้อเลยล่ะค่อยหุงข้าวเดี๋ยวมันนั่นล่ะ
เจ้าสิเอาโต๊ะใส่ถ้วยจานมาไว้หม้องเก่าอยู่บ่
อืม ให้ยัง
มันแคบว่ะเอาไว้อยู่หันแคบอยู่บ่หรือว่ากว้าง
บ่ ใช่เออ
เพราะว่าเอาไว้หม้องเก่าอ่ะมันมีทาง อยากไปเงินใหม่ใส่
ยังคุมจะเสือ
หึสาวข่อยขับรถเด้อจ้ะไปลูก
ยังคุม นี่นี่
อีหลี เฮิรน
ให้ค่อยจอดตรงอันนั้นเด้
เออตรงเฮือนนี่ก็ได้
จอดตรง รอหน้าเฮือนอันนั้นแล้วให้เจ้าเพราะว่าค่อยตีโค้งบ่เป็น
เออไปขึ้น
อีหลีนี่
เออ เป็นลูกข่อยลูกสาวข่อยต้องเป็นทุกอย่าง อย่างยังพอดีเนาะเบาะพอดีเนาะรัดเข็มขัด
อย่าเบรกแล้ว อ่า
เอาโทรศัพท์ออกมาก่อน อย่าเบรกแล้ว
รถเจ้าใหญ่อีหลีอย่าเบรกแล้ว
เบรกให้จำว่าอยู่ฝั่งนี้นี่คือเบรกจะอยู่ฝั่งนี้มันจังได้บ่ต้องซ่อง
อือฮึ
เบรก เหยียบสุดหรือยัง เอาสตาร์ท
ขึ้นซื่อๆนี่แหละวะเนาะ
เอออีกเท่านึง ถ่ายมันเครื่องอันนี้ก่อนให้มันดังโอเคก่อนโอเคเอาลง เอาเข้าตัวใดนี่
โตนี่
โอเคค่อยๆเอามา
ค่อยๆไป
เออ
นี่วะ
เออแนมกระจก
หลังว่ามีรถ
เออ แล้วก็แนมอันนี้น้ำเพื่อไว้ว่ารถไกลชินมาสิเห็นข้างหลัง
เอา ตามมาแล้ว
ตีไฟเลี้ยวออกถ้าบ่มีตีไฟเลี้ยวออก หันไปแบบนี้ค่อยๆออกไปค่อยๆค่อยๆปล่อยนะค่อยๆปล่อยนะ
ค่อยๆปล่อยอันนี้
ค่อยๆปล่อยเบรกบ่มีรถมันบ่มีรถบ่นี่โอเคค่อยๆปล่อยหันไปสุดๆเลยสุด สุดเออ ไป
วิ
กลับมาบัดนี้กลับมา
ไป
เออ แตะคันเร่งค่อยๆแตะค่อยๆเออตรงไปให้อยู่ในเลนเรา ค่อยๆ
ลืนเท่าหรือยังเนี่ย
เออเลนแล้วโอเคไป
ค่อยๆแตะ
ค่อยๆแตะ อันนี้ยังกินเลนเขาอยู่จังหน่อยมาเออมานี่รถได้ป่ะนี่ รถบ่ต้องระแวงเพราะว่าเขาอยู่ถ้าเพิ่นคือว่าเพิ่นบ่ได้ข้ามเส้นสีดำน่ะเขาอยู่ในเลนเขาข้ามอยู่ว่าโตเพิ่นนะเพิ่นต้องเอาโตเพิ่นเป็นหลักโอเคเขาก็อยู่ในเลนของเขาแบบนี้
บอก อ่าฮะ
รถมาเขาเจ้าก็อยู่ในเลนของเขาเขาก็อยู่ในเลนของเขากับบ่มีหยัง
อืม
มันสิเป็นความรู้สึกซื่อๆว่าซูนเขาเจ้าแต่เขาบ่ได้ซูนถ้าว่าโตเขาอยู่ในฝั่งของเขา
อืม ชินกับการขับรถมอเตอร์ไซค์
โอเคแตะอีกจังน้อย ประตูนี่ได้ลืมรัดเข็มขัด บ่รัดแล้วมันสิฮอดเฮือนแล้วจ้ะ นี่เด้อ จะต้องเป็นทุกอย่าง เออค่อยๆไป
ค่อยๆ
ตามที่เรา control ได้เขาคิดว่า control ได้
ตามความเร็วมันบอก
สิ่งที่เร็วที่สุดคือตีน เวลาแบบมีไม้มีคนตัดนี่คือมาทางเบรกให้เร็วที่สุด
อืม
โอเคตรงนี้เรายังเรียกว่าได้เดี๋ยวค่อยๆลงมานี่มาทางเบรกมาทางเบรกมาเบรกหรือยัง
มาเบรกแล้วค่อย
มาเบิ่งกระจก บ่มี ตีไฟเลี้ยวเข้ามา โอเคเอามาจอดบัดนี้จอดจังได
ๆเหยียบเบรก
ฮอดเฮือนเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยกับเจ้าเฮ็ดความสะอาดตรงนี้ ง่ายจากนี่ ไปข้างใน งูแล้วก็อันนี้ก็สิไปเดี๋ยวมันสิมีตรงอยู่ของมันเอง เจ้าสิว่าเจ้าเป็นแม่เจ้าคือบ่ซอยข่อยยังยกของหนักบ่ได้เด้อจ้ะ
สิบ่เหยียบตีน สิวางบอกก่อนเด้อมันสิเหยียบตีน
เควางก่อน
วาง
บ่นั่น ขึ้นมานี่
วางก่อนมา ได้ยัง ได้อยู่อะ
ได้
ยก
ติดประตูนี่เลยเนี่ยนะ เบิ่งข้างหลัง
บอก
บ่ต้องติดแฮงก็ได้ เออสำคัญละ ได้บ่
โบขัดหลังให้เอ่ยเลยนะ แล้วเอ่ยสิขัดหลังให้โบคืน
ที่ใคร
อีหลีเดนี่โบ
ก็จะขัดมีวิธีขัดหลังปะ
บอกคอยกับขี้ใครเต็มมือ
เจ้ายกให้ข่อยแน่ข่อยลืม แนวขัดหลังจะมาถามข่อย
จะมาเบิ่ง
เจ้าบ่เบิ่งข่อยเลย
เอาอีหลีเดนี่โบ
ฮะ
เปิดติด
ติดอ่ะ ข่อยกันหลัง
โบมาใส่
อยู่ใส่
แต่ขนาดสองคนน่ะเอวยังใส่เนี่ย คิวมึงก็กระแทกให้กูยังกูตีมึงไหน
ไปนี่ครับ
ไปก่อน เอ้าแต่พออยู่ข้างในมันไปก่อนโอ้ตลกนะ
เออจัดการมันดู มันนี่อีกค่ะจังหน่อย
มันเห็นเดี๋ยวอยู่ ตลก
โอ้ยบ่ได้เลื่อนดู
เลื่อนไปใส่
คิด นี่เลยนะข้อดีของการมีร้านใหญ่นะ
เออว่ะ
เอามาตั้งอยู่เลย
ฮะอยู่นั่งอยู่หันก็บ่ได้นั่งอยู่นี่คือมุมนั่งแรง
เอาไว้วางพื้น
ๆเอาไว้ให้พื้น
เอาไว้ปรับทุกข์กันเนาะ ยายต่อไปเรามีคนปรับทุกข์แล้วเราเหลือกันแค่สองคนที่ก็ไปเรียน
มานั่งอยู่นี่เนาะ
แม่
ปรับทุกข์ปรับใจเนาะอีดี อยู่นี่เหรอ มันสิได้ได้โบ อยู่ตรงนี้
สรุปว่าพี่หันหน้า
เออเอาอันนั้นเข้ามาบัดนี้ทิวมาให้กำลังใจบ่ เอาเข้านี่นะครับ มาให้กำลังใจอ้ายบ่
จอด
มาเจ็บดับกุกเลยอะ
ไผเป็นยัง
เนี่ย
แหน่
เนี่ยนะบอล
บาบ
บอลมีให้เตะบอลเตะอย่าเตะเอาอีก
เออ เสร็จแล้วนะคะเขามาส่งแล้วจ้ะ แกะออกแต่ทางใต้แบบนี้เนาะ อันนั้นยังเอาไว้อยู่ซื้อแนวมาคุม โซฟาอยู่นะคะ เซตนี้อยู่ที่ 10,400 เพิ่นลดให้เนาะปกติ 10,500 บาทนะคะทุกคนจ้ะ ก็จะเป็นมุมประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มีอายเสมอมานะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย